สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเดินเล่นข้างนอกบ้านนะคะ เป็นบรรยากาศแถวๆบ้านนอกค่ะ ใกล้ๆกับทะเล อันนี้จะเป็นต้น <laughs> ที่เขาปลูกไว้เลี้ยงสัตว์อะไรนะคะ พื้นที่ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเลี้ยงสัตว์ค่ะ นี่ค่ะ ก็เดินไปตรงนู้นนะคะ ก็จะไป ทะเลแล้วค่ะ อากาศวันนี้ครึ้มๆหน่อยนะคะ ร้อนค่ะ แบบยังไงอ่ะ มัน อบอ้าวประมาณนั้นนะคะ เหมือนบ้านเราเลย พามาดูต้นวอลนัทข้างทางนะคะ กำลัง ออกลูกค่ะ ยังไม่ใหญ่มากเลยค่ะ สีเขียวปีเลย ก็ประมาณเดือนกันยาเดือนตุลาค่ะ มันก็จะแตกละ แตกออกมาเป็นเม็ดวอลนัทให้เรากินกันค่ะ นี่ เยอะอ่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ของใครก็ไม่รู้เนาะ เดินมาตลอดทางนี่ค่ะต้นวอลนัทเต็มไปหมดเลยค่ะ แถวนี้ แล้วใบมันก็สดมาก สีสวยค่ะ ดูสิคะ ออก น่ารักอ่ะ เดี๋ยวตอนเดือน ที่จะเก็บมันกินนะคะ เราก็จะแอบมาเก็บตรงนี้ <laughs> เพราะว่าไอ้ต้นแถวบ้านนะคะ ที่เก็บประจำนะคะ เขาตัดทิ้งไปแล้ว เนี่ยค่ะ ต้นมันเนาะ ต้นใหญ่เลย สูงด้วย ต้นสตรอเบอรี่ป่าค่ะ นี่ค่ะ สดมาก จะคล้ายๆกับสตรอเบอรี่เลยค่ะ ใบก็เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่ามันจะเป็น ลูกเล็กกว่าอะไรกว่าอย่างนั้นนะคะ นี่ค่ะ เห็นลูกเล็กอย่างนี้ โอ้โห เปรี้ยวจี๊ดเลยนะคะ ไม่ใช่หวานนะ นี่ค่ะ ลองกินไปหลายลูกแล้วค่ะ <laughs> เดินเดินอยู่เนี่ย ข้างทางค่ะ มันจะขึ้น เป็นต้นเล็กๆเป็นเครือเล็กๆอะค่ะ ใบจะ บางกว่าค่ะ กว่าต้นสตรอเบอรี่ที่เรากินกันปกติอะค่ะ ไม่ เปรี้ยวจี๊ดค่ะเปรี้ยวจี๊ด ข้างทางค่ะอย่าคิดมาก <laughs> ลูกพีชค่ะ ตอนนี้ออกลูกแล้วนะคะ <laughs> ลูกยังแบบว่า เขาเรียกอะไรคะ แข็งแข็งแดงๆยังไม่ใหญ่เต็มที่ค่ะ สักประมาณเดือนกรกฎาค่ะ มันก็จะลูกใหญ่ๆ อุ้ยเยอะอะค่ะตรงนี้ กีวีออกลูกแล้วค่ะ แต่ว่ายังเล็กๆอยู่เลยนะคะ <laughs> มีขนด้วยน่ารักอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกีวีตัวเมียนะคะ มันจะ ออกลูกค่ะ ออกลูกออกผลอ่ะ มันจะต้องปลูกคู่กันกับต้นกีวีตัวผู้อะค่ะ ส่วนตัวผู้เนี่ยมันจะไม่ออกผลจะมีแค่ดอกอะค่ะ เอาไว้ ไม่รู้สิคะเขาบอกว่ามันจะต้องปลูกคู่กันให้มันออกลูก ตัวผู้กับตัวเมียค่ะ นี่ออกเต็มเลย น่ารักน่ารักดีอะค่ะ มีขนขาวปุยปุยอะ ลูกแพรค่ะ ลูกแพรนี่มันจะดกมากเลยนะคะ ทุกปีเลยค่ะ ประมาณเดือนกรกฎาก็ได้กินแล้วค่ะ ดกเยอะแยะไปหมดเลย จะเป็นแพรลูกเล็กนะคะ ไม่ใช่ลูกใหญ่มาก ว้าว ลูกพรุนค่ะ สีเขียวๆออกมาแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ ยังไม่ค่อยดกมากนะคะ มีอยู่นิดเดียวเอง ไม่กี่ ว่ามันไม่ดกมันก็มีนะคะ แต่ว่าปกติมันจะเยอะมาก อันนี้ไม่ค่อยมีเลย มานั่งดื่มค่ะ ดื่มของโปรด <laughs> มาร์ตินี่อีกแล้วค่ะ หลายท่านถามมานะคะ ว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะมีแค่มาร์ตินี่ มะนาวนี่ค่ะ อันนี้คือมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำแข็งแค่นั้นค่ะ จบ ที่เมืองไทยก็มีขายนะคะเคยเห็น พันหนึ่งได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่มัน ถ้าขวดใหญ่เนี่ยมันจะ10 เหรียญนะ ถ้าขวดแบบว่าประมาณเนี้ยค่ะ รู้สึกจะ 7-8 เหรียญนี่ค่ะ ก็กินนานนะคะ สีแดงค่ะอร่อย นี่ค่ะสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ป่า เด็ดมาค่ะจะเอามากิน เปรี้ยวได้ใจจริงๆแต่ว่า <coughs> มันเปรี้ยวนะคะแต่ว่ามันหอมอะค่ะ มันจะหอมแบบ ขึ้นจมูกมากเลย กินอร่อยกว่าสตรอเบอรี่ ลูกใหญ่นะคะ อุ๊ย อร่อย หมดแล้วค่ะเก็บมาหน่อยนึง รอมิสเตอร์ด้วยค่ะมิสเตอร์เขาเลิกงานประมาณ 4 ทุ่มค่ะถึงบ้านก็ ประมาณ15 นาที20 นาทีค่ะ ก็เลย เดิน ทั่วๆไปค่ะแถวนอกบ้านอะไรเงี้ย มาดูพวกผลไม้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ผลไม้มันเริ่มออกใช่ไหมคะ องุ่น ไอ้แบล็คเบอร์รี่นะคะแล้วก็ ลูกแพร ต้นวอลนัทใช่ไหมคะเยอะค่ะหน้าร้อนนี่ผลไม้ออกเยอะมาก ตอนนี้มันกำลังแบบ ออกดอกแตกลูกอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวหน้าร้อนได้จะพาไปเก็บกันอีกค่ะที่สวนของเพื่อน <laughs> ไอ